สวัสดีค่ะ มาพบกับอ้อมแอมที่ดินนะคะ วันนี้พามาชมที่ดิน 300 ตารางวานะคะ ในซอยจตุโชติ14 นะคะ แขวงอเงิน เขตสายไหม กรุงเทพมหานครนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีรูปแปลงที่สวยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้ากว้างประมาณ 22.4 เมตร ลึกประมาณ 53.6 เมตรนะคะ มีเนื้อที่ 300 ตารางวานะคะ ที่ดินถมสูงกว่าถนนพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ หันหน้าด้านทิศเหนือ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าผ่านหน้าที่ดินแล้ว มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะคะ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ จากปากซอยประมาณ 160 เมตรนะคะ วัดโคกจ้าหล่านะคะ ประมาณ 300 เมตร ปากซอยจตุโชติ14 ประมาณ 400 เมตร เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาจตุโชติ17 ประมาณ 1.8 กิโลเมตร ถนนสุขาภิบาล 5 ประมาณ 2.8 กิโลเมตร โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัยนะคะ ประมาณ 4.4 กิโลเมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งราคาขายเหมาทั้งแปลงนะคะ อยู่ที่ 11,500,000 บาทถ้วนนะคะ หรือคำนวณแล้วเป็นตารางวานะคะ ตารางวาละ 38,334 บาทนะคะ ส่วนภาษีอากรโอนนะคะ ฝ่ายละครึ่งนะคะสำหรับผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมเราจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ หรือถ้าหากสนใจนะคะ สามารถโทรหรือแอดไลน์นะคะ เข้ามาได้ที่เบอร์ 0955635032 นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ